สวัสดีค่ะ เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Room สองศูนย์สอง หรือห้องเบอร์ สองศูนย์สอง นะคะ เป็นเกมสั้นที่เราไปเจอมาใน อิชิโอ ไม่มีคำอธิบายอะไรทั้งนั้น ตอนแรกว่าจะเปิดแบบเท่ๆแบบเกมนี้เป็นเกมที่เกี่ยวข้องกับ ไม่มีอะ ไม่มีอะไรให้ดูเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร แต่ว่าดูรีวิวน่าสนใจดีก็เลยอ่ะสักทีหน่อยแล้วกัน งั้นก็เริ่มเลยนะ ไปลุยด้วยกันดูเกมผีเนี่ยไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกัน คุณเหนื่อยแหละจากการเดินทางอันยาวนาน มันเริ่มจะมืดแล้ว คุณก็เลยตัดสินใจค้างสักคืนที่โรงแรม เกมนี้สร้างโดย Max Horror โอ้โห เสียง เสียงมันดึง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 มาก กูหูจะปวด ข้างหลังมืดตึบ โอเค เดินดุ่มเดิน ดุ่มเดิน ดูเดินเดินเดิน หน้าตาพี่ดูไม่มีชีวิตชีวาในการทำงานเลยสิ สวัสดีครับ อยากจะนอนหาห้องนอนเหรอครับ อ่าใช่แล้ว สักคืนหนึ่งนะ แน่นอนครับท่าน เดี๋ยวผมไปเอากุญแจมาให้ เอ๊ะ เอ๊ะ ขวามือนั่น เออ ไม้กางเขน พี่ไม้กางเขน ขอบคุณนะ แต่ว่าไอ้เหี้ยเอ้ย แค่เปิดมาก็ลางดีแล้วไหมล่ะ แถม แต่ไม่เป็นไรมั้ง ไอ้ตัวที่ทำให้ไม้กางเขนกลับหัวได้พี่แกเอาตีนถีบทีเดียวจบเลย คุยต่อไม่ได้แล้ว โอเค เปิดได้ไหม อ้ยา ไม่มีอะไรให้ดูครับท่าน อ่ะ อ่ะ โอเค ไม่ต้องปะตึงดึง พี่ไม่ต้องจำสแกร์ขนาดนั้นก็ได้อะ ข้าวใครทิ้งไว้ หนังสือพิมพ์หยิบไม่ได้ มีแววว่ากูจะได้ดุ้งแล้ว เพราะว่าทุกคนรู้โลกรู้ ไม่กลัวผี แต่ แต่สะดุ้งจำสแกร์ มาดูกันว่าเราจะได้ดุ้งกันกี่รอบ อือหือ มันติดกันซีนกันนี้เลยเหรอ ไม่มีเลขห้องให้ ไหนเอ่ย สองศูนย์สอง สองศูนย์สอง อันนี้สองร้อย สองศูนย์หนึ่ง โอเค สองศูนย์สอง อยู่นี่ อ้าว มีข้าววางไว้ให้แล้ว ใช่เหรอ ห้องกูเหรอ ไม่ใช่มั้ง เออ ว่าแต่ว่า เราต้องนอนห้องไหนนะ อ่ะ สองศูนย์สามเหรอ ไม่ใช่สองศูนย์สองเหรอ โอ้โห เสียง ปิดประตูหน่อย ปิดประตูหน่อย เพื่อความส่วนตัวส่วนบุคคล กู ก้าวเท้าเข้ามาในโรงแรมผีสิง โดยที่รู้เองว่ากูต้องเจออะไร แต่ก็แบบ ทำไมฉันถึงเลือกเกมผีนะ เอากระเป๋าสภาพเหมือนน่าจะอยู่มาพันปีแล้ว <sighs> ควรอาบน้ำก่อนนอนเนาะ ดีดีดีขอแต่ขอสำรวจห้องแป๊บนึง ตู้นี้มันทำไม มันทำไมมันปิดไม่ได้ ทำไมมันค้างอย่างนั้น สภาพเหมือนจะมีอะไรแหกออกมาแห่กูจากตู้เลย ระเบียง ระเบียงเปิดไม่ ผ้าม่านเปิดไม่ได้อะ ส้วมอยู่นี่ โอ้โห ใครมันเป็นคนดีไซน์ส้วมวะ อ่ะปิดประตูดิ ปิดประตู โอเค อาบน้ำไม่ให้ดูด้วย ซึ่งก็ดีแล้ว ทำแล้วฉันจะพูดทำไม อาบน้ำเสร็จไม่ใช่ว่าสระ สระผมแชมพูเปิดออกมามีผีห้อยหัวอยู่หน้าห้องน้ำนะ อ่าไม่มี กระจกดูไม่ได้ มืดตืด มีขาไหม ไม่มีขาด้วย อ่ะนอนไหม นอนไหม นอน เอ๊ะ อะไรขาวๆแวบๆ ทำไมเพลงตืดขึ้นมาแปลกๆ เชี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย เสียงอะไรวะเนี่ย ดูเหมือน มาจากห้องตรงข้ามแฮะ เขาตืดหนักมากเลย หยิบกล้องไป เอามีกล้องด้วยเหรอ หยิบกล้องได้ไหม ไม่ได้ เอาล่ะ ต้องไปด่าแม่มันหน่อย ใครสั่งใครสอนให้เปิดเพลงตืดตอนดึกฮะ นั่นไง อีสองศูนย์สองตัวดี เฮ้ย เบาเสียงหน่อยพวก คนมันจะหลับจะนอนนะ เข้าใจปะ เออ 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 เอ๊ะ เสียงมันเริ่มไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวต้องไปเรียก reception ด่วนหมิน มันไม่ใช่ใช่แล้ว เออ เห็นด้วย เหมือนเปิดเพลงตื้อเพื่อกลบการฆาตกรรมหรือการทำร้ายร่างกายทำนองนั้นไหม เอ๊ะ บันไดอยู่ทางไหน บันไดอยู่ทางไหน เราโทรหาได้ไหม เราโทรหา reception ได้ไหม ถ้ามันเดินลงไม่ได้เราก็ต้องโทรไหมนะ เออ ไม่ให้เราเดิน ให้โทร เออ ว่าแต่เราไม่ปิดตัว อ่า reception โรงแรมมีอะไรให้รับใช้ครับ ทำไมล็อกกล้อง ทำไมล็อกกล้อง ฉันไม่ได้ขยับเมาส์นะ ห้องสองศูนย์สามครับ พอดีมีอะไรผิดปกติที่ห้องสองศูนย์สองน่ะ คนห้องสองศูนย์สามใช่ไหมครับ ใช่ใช่ ผมอยู่ห้องสองศูนย์สาม เป็นไปไม่ได้ครับ ห้องสองศูนย์สามว่างอยู่นี่ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย มึงอย่าเล่นกูงี้ดิ ห้องสองศูนย์สามว่างแล้วกูเป็นตัวอะไร หือ สงสัยต้องหยิบกล้องไปถ่ายหลักฐานเองแล้วล่ะ อื้อหือ เอาละ แล้ว แล้วตูเป็นตัวอะไร ทำไมถึงมาอยู่ห้องสองศูนย์สาม ห้องว่างแล้วเป็นใคร อ่ะ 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 เตรียมกล้อง ปึ๊บ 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 อะไรขาวๆ โห สภาพ เก่ากว่าเดิม เอ๊ะ ฉันปิดประตูตอนไหนนะ ไปสองหกสอง เตรียมใจจะโดนแห่นะ ฉันเซนส์ได้ว่าฉันกำลังจะโดนแห่แล้วฉันก็จะ อะไรวะเนี่ย มันคือคำว่าอะไรวะ อ่านไม่ออก โอ้ my god กู กู กูวิ่งเลยได้ไหม กูไม่อยู่เลยได้ไหม ไอเวน ล็อกกูด้วย ช่วยด้วย ไม่อยากไปเจอผี เดินต่อไม่ได้ มีแต่ต้องไปเจอเท่านั้นสินะ ขอทำใจกัน หลับตา ถ้าเราหลับตาเราจะไม่เห็น ถ้าเราหลับตาเราจะไม่เห็น เย่ โอ้เย่ วิ่ง วิ่ง วิ่งไม่ได้ด้วย เวรกรรม อันนี้มึงวิ่งแล้วเหรอ อันนี้มึงวิ่งเหรอ เอาล่ะ มีคนโดนลาก โดนแดกแล้ว โดนแดกแล้ว แล้วกูต้องเดินไปทางไหน ช่วยด้วย ฉันเดินมาถูกทางใช่ไหม ทำไมทางเดินมันยาวไกลขนาดนี้ เอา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 ปีศาจไล่หลังมา นี่ โดนแดก เออ โอ อ้าว อ้าว โอเค รู้แล้วจ้า ไปจ้า วะ มันไม่ใจคอมึงจะไม่วิ่งเลยเหรอ อ่า ไปซะแล้ว โอ้โห คราบเลือด คราบเลือด แต่มันไม่ใช่เวลาที่เราจะมาช่วยเขา ขอโทษนะ ขอโทษนะ กูวิ่งได้ยังอะ เมื่อไหร่กูจะวิ่งได้อะ หรือใจคอจะเดินอย่างนี้ตลอด แต่เมื่อกี้ก็เดินนี่ เอาวิ่งได้แล้ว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 นี่คือกดชิปค้างมาตั้งแต่เมื่อกี้เพิ่งจะวิ่งได้ไม่อย่าหันไปกลับไปมองเลยฉันจะไม่อยากกลายเป็นซอยจุรอบที่สองเอาล่ะประตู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 อ้าวเหี้ยประตูหายอ้าวทางห้องตันห้องตันห้องตันแล้วจะออกยังไงล่ะพี่เอาละภาษาอะไรวะเนี่ยนี่อย่างนี้ชุบชิบชุบชุบชุบคุยอะไรกันอะขอชุบชิบได้ดิชุบชิบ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 โอเคมีทางเดินวิ่งไม่ได้กลับมาวิ่งไม่ได้มึงจะเดินทำไมสถานการณ์นี้มึงต้องวิ่งขอร้องนะจะตาตาตอนยอนตอนไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ตอนนี้เปล่าวะโอ้โหแล้วเพลง epic ยิ่งใหญ่ใจงามมากโอ้โหแล้วเดินเมื่อไหร่จะสุดทางเดินเนี่ยอ่าอันนี้มันก็เขนมั่นใจนะเดินไปถึงมันจะห้อยหัวกลับมาใช่ไหมถ้าออกไม่ได้นะเอาล่ะว่าแล้วมันต้องกลับหัวเออก็จะพูดถ้าออกไม่ได้กูจะฆ่าอีพนักงานนี่ดูเหมือนไม่ได้ฆ่าแล้วมันตายแล้วไอเวรไอกรรมไอส้นตึกนี่มึงมาให้กูเข้ามาทำอะไรมึงคือไงมันคือหลอกคนแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวมาโดนไปกินซอยจุเล่นๆเหรอโรงแรมนี้มันอะไรกันแน่คือไม่มีข้อมูลเฉยเลยเหรอเออก็ดุ้งนิดๆหน่อยๆอ่ะเออก็ดีบรรยากาศดีแต่แบบสรุปแล้วโรงแรมนี้มันคืออะไรทำไมถึงมีปีศาจทำไมถึงมีซาตานทำไมมันถึงอะไรวะเนี่ยมีแต่คำถามที่ไม่มีคำตอบมีปมที่ทิ้งไว้แล้วพี่ไม่แก้เหมือนเป็นแค่ อี พี หนึ่งของหนังสักเรื่องแบบสักนี่คือเพิ่งเปิดซีนเปิดหนังแล้วจากนี้จะมีตัวละครตัวอื่นมาสู้กับผีต่อแต่ไม่มีไม่มีอะไรเลยจบอย่างนี้เลยเออเอาเลยเอากับเขาสิก็จบไปแล้วนะคะกับ Room 202 หรือห้อง สองศูนย์สอง ถ้าใครชอบหรือมีอะไรอยากติชมแนะนำสามารถพิมพ์กันได้ในคอมเมนต์กันได้เลยนะคะอย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ถ้าเกิดยังไม่ได้กดสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันเกมหน้าค่ะบ๊ายบาย